มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับทางร้านของเรานะฮะก่อนอื่นเลย ผมต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของผมนะฮะช่องนี้เป็นช่องขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองรุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้นะฮะเป็นขนาด big size อีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับเป็นสี blue jean กลางๆนะฮะสภาพกลางเก่ากลางใหม่อย่างที่เห็นในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอน 100%นะฮะขนาดตามป้าย W38 L32 ขนาดว่าจริง L 38 ยาวทั้งตัว 43 ปลายขา 8.5 made in ตุรกี เป็นงานประเทศตุรกีราคา 1,000 กับ 50 บาทนะฮะกางเกงตัวนี้ 1,050 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการ กางเกงยีนลีวายเนี่ยเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อนะฮะมาดูปลายขากางเกงตัวนี้นะฮะ ตากล้องดูปลายขานะครับ ดูงานปลายขากางเกงตัวนี้จะเป็นงานเย็บแบบลูกโซ่นะครับเนี่ยกางเกงตัวนี้จะเย็บมาแบบลูกโซ่ ถ้าเป็นงานเย็บแบบลูกโซ่นี่ก็ สามารถมั่นใจได้เลยว่าเป็นงานเย็บออกมาจากโรงงานผู้ผลิตอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไรผมถึงกล้าการันตีแบบนี้ ก็เพราะว่า จากที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่ได้เนี่ยส่วนใหญ่เลยจะอยู่ในอุตสาหกรรม และก็ส่วนใหญ่เลยจะไม่มีตามชุมชนหรือว่าร้านค้าหมู่บ้านทั่วไปเลยนะเพราะว่าเครื่องจักรชนิดนี้จะมีราคาค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะฮะก็เลยจะมีอยู่แค่ตามอุตสาหกรรม เราก็สามารถมั่นใจได้เลยว่าถ้าเย็บแบบลูกโซ่เนี่ยออกมาจากโรงงานผู้ผลิตอย่างแน่นอนตะเข็บ จะเป็นตะเข็บริมโพ้งสีน้ำเงินนะฮะเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะฮะสีเข้ากันกับสีกางเกงนะจะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับผมออกไปหาเข้มนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ทางร้านเราขายของมาก็ยาวนานนะฮะกับผมเองก็ต้องขอขอบคุณลูกค้า ที่อยู่กับเราเป็นประจำนะฮะที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่ให้ความไว้วางใจ แล้วก็จะมีลูกค้าบางท่านนะครับ ที่คอยผมเปิดกระสอบใหม่อยู่นะฮะถ้าตรงสายท่านท่านเก็บหมดเลยท่านเป็นนักสะสมกางเกงนะครับ ผมก็ถือว่าผม เป็นคนที่โชคดีที่ได้รู้จักกับท่านนะครับจาก9ตัว10ตัวนี้คือท่านเก็บหมดเลยถ้าตรงไซส์ท่านนะฮะในกระสอบนั้นนะผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรง และก็กางเกงยีนลีวายเนี่ยนะครับถือว่าเป็นต้นแบบแห่งกางเกงยีนทั่วโลกทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขามาก่อนเพื่อนนะฮะผมพูดอย่างนี้ผมพูดมาจากความจริงนะฮะถ้าเจ้าของ แบรนด์ใดมาเจอก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าการพูดอย่างนี้ไม่ได้ไปลิดรอนของยี่ห้อใดนะฮะ พูดตามความเป็นจริงที่มีมากางเกงยีนลีวายเนี่ยถือว่าเป็นกางเกงต้นแบบของทุกยี่ห้อกางเกงยีนทั่วโลกก็ว่าได้นะครับกางเกงตัวนี้นะฮะจะเป็นป้ายหนังแท้ป้าย Red Tab อยู่นะฮะป้าย Red Tab สกรีน2หน้าย้ำอีกทีนะฮะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย W38 L32 ขนาดว่าจริง L 38 ยาวทั้งตัว 43 ปลายขา 8.5 made in ตุรกีราคา 1,050 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ ขอดูรูปภาพนิ่งเพิ่มเติม ขอดูรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม